ไม่ต้องมาจับมือ
ฟัง
178 พัน
ฟัง
เนี่ยพร้อมอ่ะ เนี่ยค่าพร้อม
ไม่เล็งไม่เลยอ่ะ
219 ผ่าน พร้อมพร้อมลงกันดีพร้อมพร้อมพร้อมเราฟัง
268ตาย
268
ในเวลาในการชัก
53
ถือปืน53ไว้
53
53เตรียม 53
ถือปืนในท่าโลดี
low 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 ready 1.5 วินาที
1.5 วินาทีจับเวลา
พร้อมพร้อมฟัง
ฟัง
147ผ่านพร้อมฟัง
ไปสองพร้อม
171ตาย
ฟัง
พร้อมพร้อม
007ผ่านขาจะหลุดตรงหน้า
185ตาย
ฟัง
กึ่งอัตโนมัติ 5.8 วินาที ลูกโม่ 8.5 วินาที
ยิงข้ามไว้
ครับแก้ไขเหตุติดขัดกระสุนหมด ครับยิง2นัดเปลี่ยน2นัดนะครับรวมแล้ว4นัด ลูกโม่ 8.5 กึ่งอัตโนมัติ 5.8 เริ่มจากเวลา
พร้อม ฟัง915ไปพร้อม ฟัง13 13ไป
ก็บอกเทคนิคให้นะเวลาล้วงกระสุนเนี่ยจะไปล้วง2นัด ล้วงมาเยอะๆบรรจุ2นัดที่เหลือก็ทิ้งไปเดี๋ยวเขาเก็บ
ฟัง
เผื่อบรรจุแล้วมันหล่น
6.2แล้วนะ11 3 11
บรรจุ2นัดนะครับ แก้ไขเหตุติดขัดโม่ติดโม่ไม่หมุน นะครับลูกโม่โม่ติดโม่ไม่หมุนทำอาการโม่ติดโม่ไม่หมุนนะครับนัดแรกจะต้องไม่ลั่น เปิดโม่ปิดโม่แล้วทำการยิงกึ่งอัตโนมัตินะครับปล่อยเลื่อนไปเสียบซองเข้าไปกึ่งบรรจุ นะครับนัดแรกลั่นไกจะต้องไม่มีปั้งนะครับนัดแรกจะต้องแชะ
53
กึ่งอัตโนมัติ4 วิ ลูกโม่8 วิ
เดี๋ยวบรรจุยาง
สองนัดกึ่งบรรจุนะครับ
จึงมาดู
กึ่งอัตโนมัติอ่ะ
โอเค
ไม่ต้องบรรจุในรังเพลิง
นั่นแหละไม่ลั่นนะ
ทำเหมือนที่เราฝึกอะครับทำเหมือนที่เราฝึกอะ
ลองฝึกใหม่นะ
กึ่งอัตโนมัติ4 วิลูกโม่8 วิเริ่ม
พร้อมพร้อมฟัง
วิพร้อม ถือปืนท่า
low ready
ท่าโล
ปืนท่าลงครับ
8 วิพร้อม
พร้อมพร้อมฟัง
โคปืนโอเลนก็จะมีอยู่ 2นะครับ
เปล่า เปิดหม้อ ถูกไหม ยิงแล้วเราก็เปิดหม้อนะ พร้อม ฟัง
สองพร้อม
ต้องครบขั้นตอนนะครับลั่นไกเปิดปิดยิง ตบกระชากยิง ลดเป้าหมายในท่านั่ง step back หรือ step forward ก็ได้ 3.5 วินาที
นั่งนะ นั่นละแรม พร้อมไหม
3.5
พร้อมนะพร้อมแล้วฟัง
พร้อมแล้วจับเวลา
ไหนก็ได้พร้อมฟัง
309ผ่านพร้อม พร้อมไหม
268
พร้อมแล้วฟัง
ผ่าน พร้อม ฟัง
273ผ่าน พร้อม
พร้อม ฟัง ได้เยี่ยมมาก
2 7
4.8 วินาทีจับเวลา
พร้อม
2.8พร้อม
หยุดก่อนสองนัดนะเรานั่งสองนัด451ผ่านพร้อม
ฟัง
ฟัง449ผ่าน
เวลา
พร้อมพร้อมแล้วฟัง
2พร้อม ฟัง 233ผ่าน
พร้อม
2พร้อม
ฟัง
ฟัง
กลับไปเรื่อยๆ
กลับไปดีครับ
ยัง
ยิงเลย
ฟัง
พร้อม
302 จะผ่านเลยเห็นไหม302ผ่าน
ผ่าน